นี่
ตาบอีหลีได้
เอาลงไป
นี่พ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 ี่ไกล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 
ใครอยากได้เสื้อเฮ็ดตาบก็มาเอาแล้วโอ้
มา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 ดูมาดู
มึงไปหาดอนกูบ่อีนี่
เห็ดปวกออกแล้วนะครับ
อ้าวจ้า
อันนี้เห็ดปวกตาบหรือเห็ดปวกกิ๊ก
เห็ดปวกตาบนะจ้าเอาไป
ตาบมาจากไหนอุ้ยมันเท่าแล้ว
มันอยากบานมันไปบ่ทันมันเมื่อวานนี่ไปเลาะกับบ่เห็นเนาะ
อู้วาย
มันมีดอกใหญ่อยู่อ้ายมันมีดอก
นี่นี่นี่
ตูมดอกใหญ่อยู่ผสมกันในนี่แหละ
อืม
แล้วน้องจะถุงให้ไปปน
นี่
เท่านั้น
แกงก็ไม่ได้ได้
ฝนมันตกถึงมัน
เออมันเลย
มันเลยเถ่าไว้
มันเลยเถ่าไวฝนตกคืนนี่
อีหลี คันไหนว่าอีหลีมันบ่แม่นเฮ็ดปวกตาบได้
ดู ดู เออ
อืม
อุทุกกุ๊กกู
คันเฮ็ดปวกตาบมันมัน
งาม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 
เฮ็ดปวกอันนี้เฮ็ดปวกธรรมดาเฮาแหละมันอยู่ในดอนงาม
ดู ไปหาที สัน
เลาะหน้าอ้าย
โอ
มันหักดอนมันงามนางเอ้ยเว้า
้
เลาะไปแหละซื่อ
อีหลีโลดอีหลี
ขูดตีนให้อย่างดี
คันเฮ็ดปวกตาบมันสิตาบมันสิตีนให้ญ่กว่านี้ได้
อู คุณนะแม่ในความมึงอะไรเนอะเอ่ย
ว้า
บ่ป้องอันนี้มันสิใหญ่กว่านี้นำ
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือจิกนี่แหละ แต่ว่าก็เอาคือเก่า นะครับ ว้าย เพิ่นมาหาหอดเฮือน ว้า
บ่อยากได้เสื้อกะ บ่อยากได้เสื้อกะสั่งโลดเด้อ
มันจะมีอันตูมบานๆผสมกันน่ะย่านโมตี้เฮาก็เอาใส่น้ำกันนี่นี่แหละ ตูมมันจะอยู่ทั้ง
อืม
จริงๆนะมันก็ป
ลม
อันทางนี้มัน
วกจิก ปวก
มันชราแล้ว
มันบอกแม่
นะครับ มันชราแล้วก็ให้มันชราไป อันนี้คือยังมันยังตุมๆอยู่ ไม่ต้องไปหาถึงภูนะครับ วันนี้มีคนมาส่งให้ถึงบ้านร้อยหนึ่งบอก
ร้อยหนึ่งจ้ะ
เจ็บขาบ่ต้องไปหาฮอดผู้
ขอบคุณค่ะมาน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 
เจ็บขาไปเลยไม่ไปหาถึงภูนะครับ
เฮายังเจ็บคือกันนั่นแหละ
พากูไปนึกว่าสั่นเสื้อน่ะ
เออถุงนี้ก็สวยได้เลยถุงนี้ก็ร้อยบอก
ถุงละร้อยเบิดอ้าย อยากได้สองถุงหรือถุงเดียวก็แล้วแต่เจ้าเอาโลด้
อู กูเลยขึ้นฮอด
เฮาเอาไว้แกงอยู่นี่น่ะ กระโตกว่าไงหนึ่งสิเอาอีพ่อออกไปกินอยู่หน้าอยู่นี่น่ะอีนี่ได้
อืม อืม
แกงก็บ่แซ่บ
เขาเอาแต่ดอกบานมันไว้
เอาให้เอื้อยให้ให้ไอ้เนี่ยไปปีกปนเด้อเด้อให้ให้ปนให้แม่กินเด้อ
จี้ป่น โอ้กูก็ยังสิยามใดจี้แหละมึงก็ ไปไปโฮมลมออกหูพุ่นน่ะเฮ็ด
ไอ้โฮมลงหูบ่เฮ็ดดอกมึงอะไรเฮ็ดเอากินแล้ว
เออบ่เฮ็ดอะไรกูบ่นั้นอย่างงัวอยู่
อันนี้ มัน ถุงลอยถุงหลายถุงเนี่ยสมควรซื้อเด้อ มันหลาย
หลายเนาะ
โอเคนะครับสำหรับเห็ดปวกตาบ
ยางก็อยากกรีด
โอเค
งัวก็อยากเลี้ยง